สวัสดีครับวันนี้ผมพา นิมด้าและก็ครอบครัวมาเที่ยวนะครับที่ พัทยานะครับ ก็ชลบุรีนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ ที่นั่นเป็นเหมือนโรงแรมรีสอร์ทนะ เดี๋ยวดูให้ดูห้อง นี่ครับนี่คือทางเข้ามา ประตูเปิดเข้ามานี่ห้องแรกที่เจอนะครับก็จะเป็นห้อง ห้องโถงชั้นหนึ่ง นะ ห้องโถง ปิดประตูแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ห้องนี้ ห้องโถงมีอะไรบ้างเป็นห้องน้ำห้องนี้ห้องน้ำนะครับห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำชั้นหนึ่งเลย ส่วนตรงนี้คืออะไรครับตรงนี้คือลิฟต์ครับนี่มีลิฟต์ด้วยนะครับมีลิฟต์ด้วย ก่อนที่จะไปขึ้นลิฟต์ ดูก่อนว่าห้องนี้เขามีอะไรบ้างนะครับ เป็น sea view นะครับก็คือ มองเห็นทะเลเลย มีแอร์เครื่องปรับอากาศที่ชั้นหนึ่งมีเครื่องปรับอากาศทุกชั้นนะ นี่ก็จะเป็นโซนเป็นสัดส่วนเป็นส่วนตัวตอนนี้น้ำลงนะ น้ำลง มีบันไดขึ้นไปชั้นสอง เดี๋ยวผมจะพา ไปชมแต่ละชั้น แต่ผมจะไม่เดินบันไดขึ้นไปนะครับให้ดูทางบันไดก่อน ผมจะขึ้นลิฟต์ไปครับเพราะว่านี่ผมเมื่อยและเหนื่อยมากแล้วมีลิฟต์ครับมีลิฟต์ นะนี่บันไดขึ้นไปแต่ละชั้นเดี๋ยวดูแต่ละชั้นมีอะไรบ้างครับ อ่านี่ม่านสองชั้น อ่ะเราไปดูกันเลยครับ แต่ห้องนี้ ดูก่อนนะครับว่า มีอะไรบ้างก็เริ่มจากการกด ลิฟต์เลยนี่มีลิฟต์เปิดแล้วครับ ลิฟต์นะครับ เราจะไปกันที่ชั้นบนก่อนเลยแล้วไล่ลงมาชั้นล่างนะเพราะว่าจะได้ ขึ้นทีเดียวนะครับลิฟต์ก็จะปิด ปิดอ่ะเดี๋ยวดูสิ เห็นไหมก็ทีแรกก็นึกว่าธรรมดาแต่พอเข้ามาแล้วโอ้หรูหรากว่าที่คิดนะครับ นี่เราจะกดลิฟต์ไปที่ชั้นสี่ นี่เราเห็น ชั้นสองครับเราเห็นคน มาพากันมานะครับชั้นสอง นะอันนี้เราขึ้นไปชั้นสี่เลยเมื่อกี้ชั้นสองนะอันนี้เป็นชั้นสามเดี๋ยวดูชั้นสามมีอะไรบ้างนะครับ นี่แหละชั้นสี่แล้วนี่นะครับ ถึงแล้วชั้นสี่และ ดูเหมือนว่าจะมีบันไดขึ้นไปที่ชั้นห้าเปิดแล้วครับติ้งตอง เปิดออกมานะครับนี่ก็คือ ลิฟต์ครับชั้นสี่ข้างๆลิฟต์เลยก็จะเป็น ห้องนอนนี่มีเครื่องปรับอากาศนะครับมีทีวี นะครับ แล้วก็โอ้ สวยงามหรูหรานะครับ หามุมกว้างๆให้เห็นมุมทั้งห้องหน่อยนะครับ อ่าเห็นไหมครับก็จะ มีเตียงนอนนะเตียงขนาดใหญ่เลยหกฟุต นะครับ ห้องอาบน้ำนี่ห้องอาบน้ำนะครับ โอ้ นะ สวยงามนะครับ สะอาดสวยงาม ดูม่านนะครับ ม่านเป็นไงบ้างโอ้ แสบตากันเลยทีเดียวนะครับ ม่านนี่ก็เป็นวิวทะเลนะครับ วิวทะเล โอ้โหแสบตามากเลยครับ ปิดก่อนแสบตา อ่า ปรับตา นะครับ นั่นคือ ห้องนอนชั้นสี่ข้างลิฟต์ แล้วก็ห้องนอนฝั่งตรงข้าม นี่อยู่ชั้นสี่เหมือนกัน ก็จะมีห้องน้ำในตัวเหมือนกันนะครับ ห้องน้ำในตัว ตกแต่งแบบสวยงามนะครับ มี ทีวี มีเครื่องปรับอากาศนะครับ อืมหามุมกว้างๆอืม นะครับห้องนอนนี้ เป็นเตียงขนาดใหญ่เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็เป็นวิวธรรมชาติ วิวถนนแล้วนะครับ อ่าหามุมไปดู มุมกว้างๆของห้องชั้นสี่ อ่าไปดูซิ แล้วเมื่อกี้ขึ้นบนเลยเดี๋ยวค่อยลงล่าง เพราะมันมีบันไดขึ้นไปชั้นหนึ่ง เนี่ยขึ้นไปชั้นห้า ลิฟต์มันขึ้นมาไม่ถึง ลิฟต์นะครับ elevator ขึ้นมาแค่ชั้นสี่แล้วเดินบันไดขึ้นมาชั้นห้า ดูซิมีอะไร บันไดชั้นห้า โอ้โอชั้นห้าครับ เป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวครับสระว่ายน้ำส่วนตัว พร้อมกับที่ปาร์ตี้ยามค่ำคืน ว้าว สระว่ายน้ำส่วนตัวนะครับ นี่ครับ ที่ชั้นห้า แต่ถ้าโผล่มาแล้วอาจจะเจอเพื่อนบ้านนะซ้ายขวา นี่ครับ โอ้สระว่ายน้ำส่วนตัวของเรา ชมวิวทะเลนะครับ ชมวิวทะเลสระว่ายน้ำส่วนตัว อืม โอ้ สวยงามครับ สวยงาม โอ้ น่าเล่นมากเลย ก็สระก็ไม่ลึกมากนะครับ ก็เล่นได้ แบบปลอดภัยนะครับ ก็สวยงาม ว้าว นี่นะครับชั้นห้า โอเค เดี๋ยววันนี้เราเจอกันสระว่ายน้ำ ปาร์ตี้ นี่ ไป เราลงไปดูห้องชั้น สามดูบ้าง เดินบันไดได้นะชั้นสามเนี่ย หืม มันจะไปลิฟต์เปลืองไหม <laughs> อ่ะเมื่อกี้ชั้นสี่เดี๋ยวขึ้นลิฟต์มาชั้นสามเดินแล้วกัน ขาลงเดินลงแล้วกัน นะครับ บันได นี่ครับชั้นสาม ชั้นสามเป็นอะไรบ้าง อันนี้ก็คือลิฟต์ที่เราโดยสารมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะมี ห้อง อ่ะตรงนี้ไม่มีห้องนะ ที่ชั้นสาม ชั้นสี่มีห้องสองห้อง ชั้นสามจะมี ห้องเดียวคือห้องนี้ ดูสิครับ อ๋อ เป็นอ๋อมีอันนี้ปูที่นอนเสริมไว้ให้พอดีว่ามีเด็กมา เด็กมาด้วยนะครับ อืมที่ชั้นสาม ชั้นสามมือครอบครัวใหญ่หน่อยนี่เด็กๆเห็นไหมครับชั้นสาม นี่ที่นอนเสริมที่นอนหลักอยู่นี่ครับ ที่นอนหลักอยู่ห้องนี้ นะ โอ้แต่ก็กว้างที่ไม่มีห้องฝั่งนู้นเพราะชั้นสามนี่กว้างมากเลยครับ กว้างมากเลยเห็นไหมครับอืม อืมห้องน้ำมากินโอ้ชั้นสามเป็น อ่างอาบน้ำซึ่งไม่เหมือนห้องอื่นๆนะครับ แหมมีหน้าล่ะทำไมมีห้องเดียว ชั้นสามเป็นอ่างอาบน้ำว้าว นี่ <laughs> เจอกันอ่างอาบน้ำ นอกจากสระใหญ่ข้างบนแล้วยังมีอ่างอาบน้ำในห้องอีกนี่ อันนี้ก็เป็นทะเลนะฝั่งนู้นเป็นทะเล ไปเดี๋ยวดูชั้นสองก็มีมินิบาร์ตู้เย็นอยู่นี่ด้วย ทีวีจอใหญ่เลย ไปแล้วชั้นสองมีอะไร ชั้นสองมีอะไรคะดูสิ ไปดูสิ อืม ชั้นสองมีพวกเรานี่เองนี่ฮะ ชั้นสองก็เจอนิมด้าเลยนิมด้าเดินเล่นอยู่นิมด้าอยู่ยากกว่านะลูก
นี่อะไรเนี่ย ลอง
นี่ชั้นสองก็เป็นครัว นี่ก็เป็นห้องครัวเลยชั้นสองนี่คือลิฟต์ที่เราโดยสารเมื่อสักครู่นี้นะครับ แอร์อยู่ตรงนี้เลยเคาน์เตอร์ตู้เย็น โต๊ะที่เราจะประกอบอาหารกันวันนี้นะครับ เรา มีแม่ครัวมาด้วยนี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูมุมกว้างๆหน่อย อืมนี่ อุปกรณ์มีให้ครบครันเลยนะครับ
ช่าง
ใช่
มันทำให้
<laughs>
นี่ไง
แก๊สอ๋อ นี่ห้องห้องนี้เป็นเหมือนกับห้องรับประทานอาหารร้องคาราโอเกะกันจริงร้องได้ตั้งแต่ชั้นหนึ่งแล้วเนี่ย อืม นี่ดูมุมกว้างๆนะครับ มุมกว้างๆว้าวเห็นไหมครับ นี่ถ้ามีโต๊ะพูลโต๊ะสนุกด้วยโหครบเลยนะครับตอนนี้ ไพ่เราก็มีแล้ว เบียร์แล้วครับ <laughs> ยัง เออ เออไหน ว้าวนี่ก็คือทะเลโอ้แสบตาแสบตาแสบตาปิดไว้ก่อน โอเคเลย งั้น เดี๋ยว เราไปจบที่ชั้นหนึ่งเมื่อกี้นี้ อ่าแล้วมันก็รีวิวไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ